ครับกราบเรียนท่านประธานครับ กับผม นวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ สมาชิกวุฒิสภา ขออนุญาตหารือ เรื่องสำคัญ คือ การอนุรักษ์ถนนต้นยาง เชียงใหม่ ดังนี้ครับ ปัญหาพื้นที่ถนนต้นยาง ในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นพื้นที่พิเศษ แต่ขาดการดูแลอนุรักษ์ด้วยมาตรการที่พิเศษให้สมควรกับพื้นที่ นี่เป็นปัญหาครับ ถนนสายนี้ยาวประมาณ สิบ กิโลเมตร จากเชียงใหม่ถึงลำพูน มีต้นยางมหึมาขนาบสองข้างทางครับ เกือบ หนึ่งพัน ต้น เชื่อว่าไม่มีถนนสายใดในโลก จะมีความน่ามหัศจรรย์ ตื่นตา ตื่นใจเหมือนถนนสายนี้อีกแล้ว ถือเป็นนับเป็นหนึ่งเดียวในโลกได้เลยครับ อวด ชาวโลกได้เลย ฟังปากคำของคนเก่าละแวกนั้นเล่าว่า คุณย่าทวดเล่าว่าต้นยางนี้ แม่เขาเอามาปลูก ได้รับคำ จากหลวงว่าห้ามตาย ห้ามตายนะฮะต้นยาง ทุกคนก็เอาใจใส่รักต้นยาง นี่คือคำของชาวบ้านเก่าๆ แถวนั้นนะครับ ต้นยางทั้งหมดมีอายุถึง วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปี คือนับจากเริ่มปลูกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า สมัยพระเจ้าอินทรวิชยานนท์หรือเจ้าอินทนนท์ เจ้าของนาม ดอยอินทนนท์นี่แหละครับ ตั้งต้นจากเชิงสะพานนวรัตน์เชียงใหม่ถึงจังหวัดลำพูน ให้เรียกแถวต้นยางนี้ว่าไม้หมายเมือง ไม้หมายเมือง ซึ่งมีไม้หมายเมืองทำนองนี้ในเมืองเชียงใหม่อีกเช่น ต้นสัก รอบกำแพงเมือง เป็นต้น แต่ยังมีไม้อื่นๆอีกนะครับ ไม้หมายเมือง ปัญหาคืออายุของต้นยางน่าจะใกล้ถึงช่วงปลาย ด้วยสิ่งแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย เกี่ยวกับรากของลำต้นที่หยั่งดินและเรือนยอดที่เผชิญพายุ มีข้อสรุป จากผู้ที่ ดูแลต้นยางไว้ดังนี้ครับว่าการพัฒนาเมืองในอดีต ซึ่งไม่ได้ให้ความสำคัญกับมิติทางสิ่งแวดล้อมมากเท่าที่ควร จนนำไปสู่การเริ่มทรุดโทรมหักโค่นล้มตายสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือน ร้านค้าและผู้ใช้เส้นทางสัญจรไปมา สภาพการปัจจุบันนับวันจะรุนแรงขึ้น เนื่องจากขาดความสม่ำเสมอในการดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่งผลต่อความไม่เชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อการฟื้นฟูดูแลและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าจากการต้นยางหักโค่น นี่เป็นความกังวลทั้งของประชาชน และชุมชนในพื้นที่กับกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่มีต่อถนนสายต้นยาง ที่จริงเมืองเชียงใหม่นั้นมีเสน่ห์ ทั้งภูมิทัศน์ภูมิอากาศและภูมิศิลปวัฒนธรรม สมควรเป็นจังหวัดนำร่อง ด้านการช่วยกันรักษาอุณหภูมิเมืองไว้ อุณหภูมิเมืองใน ของเมืองไว้นะครับทุกจังหวัดก็ควรจะต้องช่วยกันรักษาโดยเฉพาะที่เชียงใหม่นี่ปัญหาก็คือฝุ่นพิษควันพิษซึ่งมีประจำทุกปี ถ้ากำจัดได้จะช่วยกันรักษาอุณหภูมิเมืองไว้ได้อย่างดียิ่ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดามีพระราชดำรัสประทานไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนื่องในวาระเสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดห้องเรียนคอมพิวเตอร์พระราชทาน ณ อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ดังนี้ ฝากผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ อย่าให้ใครตัดต้นยางที่ถนนเชียงใหม่ลำพูนเพราะไม่มีที่ไหนอีกแล้ว ซ้ำนะครับ ฝากผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ อย่าให้ใครตัดต้นยางที่ถนนเชียงใหม่ลำพูนเพราะไม่มีที่ไหนอีกแล้ว ขอจบด้วยบทกวีบทนี้ครับ ขอภาพฉายด้วยครับ ไม่เป็นไรครับอ่านให้ฟังได้ ยางเนิงยางนา ร่มสารพี เยี่ยงพญาอินทรีอันทรงสถาน แผ่ร่มห่มนามเป็นตำนาน เงื้อมตระหง่านสง่าทรง มงคลเมือง เงื้อมตระหง่านสง่าทรง มงคลเมือง ช่วยกันดูแลต้นยาง ไม้หมายเมืองเชียงใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ